ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นขั้นตอนในการทำไม้กวาดดอกหญ้านะครับนะขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ อันดับแรกผมขอแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำไม้กวาดดอกหญ้าอันแรกก็คือ 1ดอกหญ้านะครับหรือว่าก้านเกสรดอกหญ้านะดอกกงนั่นแหละครับนะที่นักเรียนกำลังถืออยู่ตรงนี้นะครับที่สำคัญมากนะที่ใช้ปัดกวาดนะขยะมูลฝอยต่างๆนะครับนี่คืออันแรกคือ กงนะครับหรือว่า เกสร ดอกหญ้านะครับ สองนะชูมาหน่อยนะครับนี่คือด้ามไม้กวาดนะครับด้ามไม้กวาด ด้ามตรงนี้คือเราจะใช้ ไม้ไผ่นะไม้ไผ่หรือว่าไม้อะไรก็ได้นะที่พอกำเหมาะมือนะครับ ยาวประมาณ50 เซน นะครับนะ50 เซนหรือว่า100นะแล้วแต่ความ ต้องการว่าจะเอายาวขนาดไหนเนี่ยก็ด้ามมันนะต่อไปนะครับ อันแรกคือเชือกนะครับเชือกไนล่อนนะครับนะ เชือกไนล่อนนี่เราทำไมถึงใช้เชือกไนล่อนเพราะมันจะมีความคงทนนะดึงง่ายนะครับหรือไม่งั้นก็เราก็ใช้ เชือกฟาง เชือกอะไรก็ได้นะที่สามารถรัดนะครับดอกหญ้าให้ติดกับด้ามได้ดีอันต่อไปคือมีดนะ โชว์มีดให้หน่อยมีดอะไรก็ได้นะครับที่สามารถตัดเชือกนะตกแต่ง ไม้กวาดดอกหญ้านะครับอันนี้คือมีดนะครับมีอีโต้ก็ได้นะครับนะ ต่อไปนะครับ นี่คืออุปกรณ์การ ทำ นะครับต่อไปนี่ก็คือเข็มนะครับนะไม่ใช่เข็มฉีดยานะครับนะอันนี้ก็คือเข็มอะไรสำหรับถัก ไม้กวาดนะครับนะถ้ายังไงก็โชว์เข็มให้หน่อยนะครับโชว์เข็ม นี่ครับนี่ครับเข็มสำหรับถักดอกหญ้านะครับนะอุปกรณ์มี ทั้งหมดอันแรกก็คืออะไรครับ เนี่ย ดอกไม้กวาดดอกหญ้าหรือดอกกงสองด้ามไม้กวาดหรือด้ามไม้ไผ่หรือด้ามไม้อะไรก็ได้ ต่อไปสามเชือกนะ สี่มีดนะ ห้าเข็ม นี่แหละครับนะครับนี่คืออุปกรณ์ในการ ทำไม้กวาดดอกหญ้านะครับ ตรงนี้ก็คือใครครับนี่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อุปกรณ์นะครับเนี่ยกระมัง นะครับนี่คือวิธีกรที่ไปให้ความรู้สำหรับการทำไม้กวาดดอกหญ้านะครับเดี๋ยวแม่บ้านของเรานี่เป็นวิธีกรวันนี้นะครับนี่มาซีดให้กับเด็กนักเรียนนะครับ ครับสวัสดี ครับขอบคุณมากครับ